เพื่อนครับตอนนี้กดเข้ามาดูเลยครับกับการ Live สดครั้งแรกครับของแฟนเพจของเขียวขจีตัวท็อปเนี่ยแหละครับผมตอนนี้กำลังรับชมอยู่นะครับรีบเปิดดูเลยเพราะวันนี้บัสมีเรื่องราวดีๆน่าสนใจครับอย่างเช่นวันนี้ครับเรามาถ่ายทำรายการเกษตรเขียวขจีครับกันที่จังหวัดราชบุรีครับมาหาเกษตรกรท่านนี้ที่เห็นอยู่นะครับนี่คือการปลูกมะเขือเปราะนะครับนอกจากนี้ปลูกหลายอย่างมากเลยว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือเป็นมะละกอแตงกวาครับซึ่งเขาบอกว่าเคล็ดลับง่ายๆคือใช้เขียวขจีตัวท็อปแล้วก็เขียวขจีเม็ดฟูนั่นเองครับอ่ะมาดูเลยอย่างนี้นี่เห็นเป็นขวดอย่างนี้นี่นี่น่ารักแบบนี้แต่ว่าขวดนี้เล็กกว่าหน้าบาทนะ <laughs> เพราะว่าขวดนี้เห็นไหมฮะนี่กับเขียวขจีตัวท็อปครับหรือว่าเขียวขจีนาโนตัวนี้ครับบอกเลยว่าดีมากๆครับเราใส่อาหารเข้าไปอีกสิบห้าชนิดครับให้คุณเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสารอาหารที่เหมาะกับข้าวหรือพืชไร่พืชสวนยางพาราไม้ดอกผักผลไม้พืชล้มลุกนะครับก็สามารถใช้เช่นเดียวกันครับที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายต่อเกษตรกรผู้ใช้ด้วยเอออันนี้ชอบมากๆนะครับและพอเขาใช้ไปอย่างเจ้าของสวนแห่งนี้ใช้ปุ๊บเกษตรกรยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามะเขือโตขึ้นนี่อย่างที่ตอนนี้ครับจากเดิมที่ใบแห้งใบเหี่ยวใบเหลืองครับใบก็เขียวขึ้นใบก็สมบูรณ์ขึ้นต้นก็โตขึ้นมะเขือก็ลูกใหญ่ขึ้นกรอบขึ้นนำไปขายแม่ค้าก็ชอบด้วยนอกจากนี้ครับยังไม่มีสารอาหารที่หรือว่าสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเวลาคนฉีดไปก็รู้สึกสบายใจผู้บริโภคเองก็ได้ของที่มีประโยชน์ครับและยังมีสารอาหารครบถ้วนครับดินเดินนี่ดีเลยชอบกันเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าอยากจะใช้เขียวขจีตัวท็อปนะครับใครที่สนใจก็ติดตามกันได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวครับนวัตกรรมมาใหม่ล่าสุดตอนนี้เลยนี่ก็เขียวขจีเม็ดฟู <laughs> มันจะต้องฟูอะไรขนาดนั้นคุณผู้ชมเพราะว่านี่ครับเม็ดฟูตัวนี้เป็นนวัตกรรมขั้นล่าสุดครับบอกลาการทำเกษตรแบบเก่าๆไปเลยนะครับใครที่บอกว่าอุ้ยแต่ก่อนกลัวมันยุ่งยากมากเตรียมดินเตรียมน้ำเตรียมปุ๋ยตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับมีแค่ตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำร้อยลิตรหรือสองร้อยลิตรก็แล้วแต่นำหนึ่งเม็ดในซองนั่นแหละใส่เข้าไปมันก็จะฟูเองเลยพอฟูก็นำมาฉีดรดไล่ไปแบบนี้แหละสบายด้วยแล้วก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยเจ้าของสวนที่นี่การันตีบาสก็การันตีครับว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีมากมายด้วยใครที่สนใจวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษครับถ้าคุณสั่งไม่จะเป็นชุดไหนก็แล้วแต่เราให้ไปเลยครับกับเขียวขจีเม็ดฟูอีกหนึ่งชุดครับว้าวอยากได้แล้วคือแถมแล้วนะแถมเพิ่มอีกสำหรับพิเศษวันนี้หนึ่งชุดนะครับใครที่สนใจก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ย้ำอีกหนึ่งรอบ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับหรือจะเข้ามาที่เว็บไซต์ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กรีนนาโนโอเค ดอท คอม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะครับว่าโปรโมชั่นวันนี้จากบัสนำมาฝากกันมีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเอาละเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันว่าใช้แล้วจะเขียวขจีสมชื่อรายการหรือเปล่าใช้แล้วมันจะดีจริงไหมกับเขียวขจีนาโนโอเคแบบนี้ไหมหรือจะเป็นเขียวขจีเม็ดฟูรับรองว่าเม็ดใหญ่กว่าคุ้มค่าสุดๆนวัตกรรมขั้นท็อปที่นี่ที่เดียวชมเลยครับ
พี่หน่อย ไม่มีแบบ ถูกยังเก็บแล้วใช่ไหม